เริ่มที่ฮอดหลังที่สองพี่น้องเอ้ยตามทางนี่นะโอ้ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ รถยังไม่ไหม้อยู่เนี่ยเพราะว่ามัน ค่อยมายามจนน้ำมันทันได้มาดุดได้โดนนี่ นี่ มาดุดดีแล้วพี่น้องเอ้ยก็ก็ได้เลย เหี่ยวก็อยู่ที่นี่นะ โอ้ นี่ มาดุดกินไปเลยอยู่นี่นะ ลุ้นพี่น้อง เพราะว่าเหี่ยวหมูก็คือนี่ มันหาดุดกินก็คือนี่นะ แต่แต่ เอาสบายดี ยามเช้าๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยก็มาป้าคือเก่ามื้อนี้นะ มามื้อนี้ก็มาผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้นะมาแวะหายสิก่อนมาแวะหายเฮาพยายามแหวหมูเฮาก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแหวหมูเฮาบ่ได้ยามมาประมาณทิศนึงทิศปลายแล้วนะ คันว่าเซอมันถือก็เน่ามาแล้วคันว่าเซอมันถือแตะก่อนนั่นนะ ฮะไปรอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิมานถึงบ่มานละคันยามแหวหมูเฮาบ่ถือนี่ก็พุดและขึ้นป้าพี่น้องเอ้ย เฮาหากินอยู่ด่านคือเก่า มาแวะเอาเครื่องเอาของแล้วก็ยามเหี่ยวหมูเฮาแล้วแล้วก็ไปพุ่นละคันว่าเหี่ยวหมูเฮาถือแล้วก็เฮาสิกลับบ้านนี่บัดนี้นะนะ นะลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเครื่องของเฮาก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยอ้อพอดีคือเก่า มีถุงแล้วก็คล้องน้ำเอ้ยสินี้นี่ คันบ่ได้หยังก็สิหาเลาะหาการป่ายามกลางคืนพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ สิเฮาไป เทงนี่ก็เอาเครื่องเอาของไปหายามเหี่ยวก็ เออสิมานบ่มานละพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้มาแต่หึงละ เพราะว่าเนี่ยน้ำเวน้ำการพี่น้องช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ เลี้ยงโง่เลี้ยงควายเพราะว่ามันบ่มีผู้เลี้ยงโง่เลี้ยงควายมื้อนี้ก็ มือลูกวางแล้วก็เลยสิ เฮอลูกนี่ไปเลี้ยงควายเป็นแล้วก็สิไปหาเอามาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอามาพอเดียวขี่รถไถเอามาพี่น้องแต่ว่าระยะทาง ที่เอามาก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะฮอดไห้และสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บัดนี้ก็สิเอาเอาเครื่องเข้าไปไห้นี่ก็ พยายาม โอ้โหสวนมันแหละพี่น้องเอ้ยเคยละพี่น้องเคยฮอดละดู ก้นมันละ นี่จักเดินหน้าก็ได้ก้นแล้วนี่ เดี๋ยวสิเฮ้อพี่น้องเบิ่งขุมมันแต่ละขุมก็ ว่ามันสิเป็นขุมโหบ่ ฮอดสวนมันละ พี่น้อง ติดแตะได้ได้นี่ ติดแตะกระดูกกระดูก คือจะคือคือสิเป็นโหอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะเป็นโหแล้วนี่ โหมัน เป็นแล้วได้นี่ ตัวนี้เป็นโหมันนี่ คือละพี่น้องเอ้ย คือจะได้ก้นละ แล้วเวะแล้วการแล้วปล่อยโง่ปล่อยควายเฮาทงแล้วก็สีมาหาก้นมันต่อพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่บ่ได้เช่าเลย ตัวนี้ก็ดินแตกกระดุกนี่ โหมัน โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเสียอย่างเดียวพี่น้องหก เพราะเฮาโค หญ้าบ่ไหวมันนะ โคตรเถงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้งาแตะมาแล้วนี่ มีบ่มีเวลามาตัด แตะมาเลย โอ้ตัวผู้ก็โอ้หาวมาเลย โอ้สลานนี่มันตัวผู้ก็ได้ บ่ได้มาปิดเอามัน เอาบัด เอามาเอาเถงก็เอาปลาถงห้อยไว้นี่ ปลาห้อยไว้เถงนี่เขาก็สิหาพยายามเหี่ยวหมูก่อนพี่น้อง ไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เอามันสิมานหมูมานละ เอามาแล้วได้พี่น้อง เอามาหดปลาเหวแล้วได้ จากที่ถือบ่ถือเลย สมอยพี่น้อง บ่ติงบ่ไปเลยเลยเหวก็เลย จอบเบิ่งพี่น้อง อ๋อผมมาเคยเลยบ่ลั่นเลย ต้องลงอยู่ บ่ลั่นคือเก่า บ่ลั่นพี่น้อง เข้าไปเปกเบิ่งสิก่อน ยันมันนั่น โอ้ลมพี่น้อง เอาเข้าไปแปลงเบิ่งยันมันยันโป๊ะคุ้ม โอ้ป่าผมโอ้ป่าสุนี้โอ้พร้อมใส่หนาวเลยพี่น้อง ลมวุ่นๆอยู่เดี๋ยวนี้แมลงบ้างเอาหนาว โอ้ยันทบรอดหนาวแล้วแมลง บ่เห็นห้อยเลยมันฝนบ่ตกแล้วเดี๋ยวนี้ เริ่มที่ฮอดหลังที่สองพี่น้องไอ้ นี่หมูนะเอามาดุดนะนี่พี่น้อง นี่โดนมาดุดนะ ดุดตามทางนี่นะโอ้ มาอีกแล้วพี่น้องไอ้ นี่นี่นี่ ดุดยังไม่ไหม้เลยเนี่ยเพราะว่ามัน ค่อยมายามจนนั้นมาทันได้มาดุดได้โดนนี่ นี่ มาดุดดีแล้วพี่น้องไอ้ก็ก็ได้เลย เหี่ยวก็อยู่ที่นี่นะ โอ้ นี่ มาดุดกินไปเลยอยู่นี่นะ นี่ นี่ ดุดแตะเลยดอนนี้นะ โอ้ ลุ้นพี่น้องลุ้นพี่น้อง เพราะว่าเหี่ยวหมูก็คือนี่ มันหาดุดกินก็คือนี่นะ แตะ น้ำกันพี่น้องลุ้นน้ำกัน คืออะไรคือเหี่ยวละ มาดุดกินก็คือนี่นะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ขอจับมาไปบังก่อน เอาไปเบิ่งก่อนพี่น้อง โบราณ เพราะว่าหมูมันอยู่ก็คือมุงเมงนี่นะ ยังยังอยู่เตอร์เพื่อสามลาง มันก็ได้สองลางยาม ตัวลางเบิ่ง มันไปเปลี่ยนให้เริ่มจากโบราณ เอาไปแปลงมันก็ มันหมูบ่มาเย็บบ่ พอลันเลย คันเฮวตัวงงบ่ลันไปหน่อย เบิกเบิกไปเลย โอ้บ่ตองโอ้หมดเลยมัน โอ้มันเป็นแล้ว นี่ นี่นี่พี่น้อง แต่บ่ตองโอ้ มันเป็นพี่น้อง เป็นเฮว เอาบ่ตองเสื้อไหมก็ โอ้ยหมูมาทางนี้ มาก็คือกระบอกอันนั้นเหี่ยว หมูลันพี่น้อง หมูมาบ่ถึงสอมมัน หมูมันไปนั่นเลย อาเหี่ยวคอยได้อยู่เตอร์ปกติยังยังมีอยู่สามลาง ลุ้นน้ำกันอีกพี่น้องโอ้ จักมันไปเนี่ยเลิกพี่น้องมันจังบ่ถือเหี่ยวนี่ มันมาบ่บ่ถือข้องมันนะหมูจุ่มนี้มันมักนำทางทางคน ทางคนทางรถนะ นี่นี่ นี่นี่มันหาดูกินนี่ นี่แต่แตะอยู่นี่ โอ้ยังไม่ไหม้เลยนี่ นี่ มันหาดูตัวนี้ แต่เฮวคนบนบ่ไปเฉิงนะ ลุ้นน้ำกันพี่น้อยคันมันลงทั้งนั้นเนี่ยโอ้ยน่าจะโอเคพี่น้อย ลงเฉิงนั่นล่ะเฮวคอยนะเฉิงนะลงไปนี่แหละเลาะลงไปเรื่อยๆเลย โอ้มาหาดุดกินตามกลางทางนี่นะ เห็นแต่เรามันดุดนี่ กลางทางนี่นะหมูช่วงนี้มัน มักไปตามกลางทางนะ นี่ มันหาดุด ตามกลางทางนี่ โอ้ยคอยบริมาเหิงนะช่วงนี้ นี่ เออลุ้นน้ำกันอีกพี่น้องยังสามดาว คันหมูไปทางนั้นคือใจโอเคนะ นี่เห็นแต่ดอนมันดุดทั้งหมดเลยนี่ เสียงนกร้องจะแซวอยู่ เสียงนก เคยยอดแล้วพี่น้อง เคยยอดเอวอีกแล้ว โอ้ลมเลย หอดได้พี่น้อง ส่องมาก่อนส่องมาก่อน โอ้ยบ่ลันพี่น้องเอ้ยบ่ลันบ่ลันเหี่ยวขนมบ่ลันคงคงน้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยโอ้มันเป็นนี่นะเป็นสายเหี่ยวนะเบือตองออกมาเลยมันล่มพี่น้องเอ้ยด่างด่างนั่นนี่นะมันเฮาเอ็ดคือน้ำบ่อนะคันหมูมาแกวนน้ำบ่อนี่ก็อาจจะถือนะเดี๋ยวพยายามเบื้องหลังนี่ก็สมอยพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่มีวี่แววเลยสมอยสมอยโบราณโอ้เป็นหมดเลยเอาไปเฮ้ยมันถือพี่น้องเอ้ยนี่กระปากยังไม่ได้มีคือบัวตอกออกหมดเลยโอ้เป็นสายเหี้ยวอันนี้กระปกยังไม่มีบัวตองบัวแตงเลยเลยโป๊ะคุ้มหมดเลยปกแล้วได้บัดโอ้โหกระปงคุมกระปงโอ้ยเหลือมันละมานี่กระโดดแล้วนี่เราบ่ได้มายามหึงเราบ่ได้แปลงมันนะถ้าแปลงมันก็โอเคโย่หมูมาคือๆนึงก็ดิโอ้ยเสียดายเด้ได้สองทิศบ่ได้มายามพี่น้องเอ้ยคันว่าสิมันถือน่ะเน่าหมดนี่มันบ่ถือจังซี่จะบ่มานแล้วพี่น้องเอ้ยยังลางดีอยู่เลยลางนี้กับสายเหี่ยวจนแปดหมดโป๊ะคุ้มบ่ตองตัวเฮาปกหมูก็เลยบ่มาคือหมูหากินก็คืออยู่แต่มันหูจักเหี่ยวนี่หาดูดกินเหี่ยวพายุหันฮะนะคอยก็เห็นขั้นมันนะ ผัดหมูเขาบ่ถือเหวโอ้ยงงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มานเลย เพราะว่ามันแป่นทรายนะนะ เฮาบ่ได้มายามเฮิงบ่ได้แปลงมันนะ ยิ้มก่อน สมอยอยู่ โอ้บ่มีห้อยมาลงมาแล้ว เบิ่งแม่พี่น้องห้อยหมูนั่นน่ะแตะๆอยู่ โอ้ เข้าไม้เข้าไม้อยู่ห้อยหมูผัดโปถือเหวพี่น้อง ลงมาน้ำบ่อนี่นะห้อยมานี่ โอ้ เสิงไปแล้วเสิงเหวเฮาไปเป็นแล้วเลยจังบ่ถือนะ มันไปนะเริ่มหมูโอ้ย ห้อยนะนี่เห็นแต่ห้อยหมูหมุนๆอยู่นี่ โอ้ย เห็นนายชาติเห็นนายเอิญเด้พี่น้องเอ้ย ไม้แป้นกับปกอยู่นะโป๊ะคุ้มบัวตองวัดจึงพ่อมันจึงบ่มาถือแล้วอันนี้นะ มันเห็นเขาไม่แป้นนั่น โป๊ะคุ้มบัวตอง นี่มันหมดแล้วนี่นะ โอ้ย ห้อยหมูก็จ่อๆอยู่เห็นแต่ห้อยหมูทั้งหมดตอนนี้นะ เห็นแต่ห้อยหมูทั้งหมดหมุนๆอยู่ นี่มันเฮินมาฮอดนี่เลยนะ มันเฮินมาฮอดเหวเฮาแล้วนะเพราะว่าเหวเฮามัน นี่บ่ตอง หูหมดโป๊ะกินหมดแล้วตัวเฮาปก นี่ มันเห็นฮอดอัน สายเหวเห็นฮอด ไปแปน โอ้ บ่ได้มายามเป็นทิศสองทิศเลยนี่นะมันโป๊ะคุ้มบ่ตองเฮาโป๊ะคุ้มมันเป็น นี่ มันก็เลย บ่มาคืน เสียดายที่พี่น้องเอ้ย เฮามาจอบดูนี่สิโอเคแล้วนี่ เอาหาอันปกใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย เสียดายพลาดไปพี่น้องเอ้ย หาไม้มาเปะใช่ไหมก็พี่น้องเอ้ยโอ้ เป็นหมด เหี่ยวเฮานะ นั่นมายามพี่น้องเอ้ย นั่นมายามก็โปะกินเบอร์ตองตัวเฮาโปกมันก็เลยเห็นนะ มันก็บ่มาคือเลย โปกไม่บัด จึงมาคือพี่น้องเอ้ย ไก่เหวมีได้หด สี่เมตรห้าเมตรซ้ำ ประมาณสามสี่ว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปในชาติ คันเฮามาเป่งเหวเฮาได้เลยมันก็โอเคแล้วเนี่ย กระดกกระโดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยพลาดแล้วพลาดแล้ว เป็นน้ำบ่อไหล ห้อยเลี้ยวเลาะไปเลาะมาตามน้ำบ่อ คันมันปีขึ้นมานี่มันก็โอเคเลยเหวเฮานะ โอ้ มันมีมีตัวห้อยหมูทั้งหมดเลยดีนะพี่น้องเอ้ย เนาะ มันหาดูดกินน้ำมันนี้นะ โอ้ แล้วก็โดแล้วนี่ โอ้หมูหมูพี่น้องเอ้ย โอ้ย เราไม่ได้ถือเสมมาก็ถือเสมมาแล้วมาเฮ็ดเชียอีนี่ โอ้ย ปุ๊นะเรามาโดด แขมนำนี่นะแต่เตะอยู่ ก็โดแล้ว ไม่ชาดเด้พี่น้องเอ้ย นี่แต่โดนขี้ตมติดทั้งหมด ในในชาติในอื่นเด้ นี่ เอาสีเลาะเลาะบางมันสีเงินใช่เลยนะมันสีมาเอ็ดเหวใช่ไหมนะ จึงแล้วมันมาอีกพี่น้องเอ้ยดอนดอนดอน ดอนมันหากินนะ จะหึนทางนี่ป่ะ นี่ โอ้ยหึนนี่อีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ นี่อีหลีนี่ เหยียบนี่นะโอ้ยขุดคุมชนิดนี้นะโอเคแล้วนี่นะ ห้อยไก่หมูจักห้อยหมูห้อยฟ้านพี่น้องไอ้มันมุนอยู่มันมีน้ำบ่อนะ เพราะน้ำมันแห้งแล้วนะช่วงนี้นะ มันมาแก่น้ำบ่อนะ เลาะเลาะมาก่อน ตอนเริ่มเป็นตะเฮ็ดเหวเชียวนะ ก็จะมาเฮ็ดนั่นนี่อีบันนี้นะ สายเหวเขาก็เอามานำอยู่ มัน มังนี่พี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นสายเหี้ยวชุกซากมันก็ ผมมาคือแล้ว ไก่เหี้ยวประมาณ สองเมตรสามเมตรนี่นะพี่น้องมันมันหูจักเหี้ยวแล้วก็มันโมเฮาขึ้นชื่อเลย บัดนี้ฮะสิมือเอาสายเหี้ยว มาเฮ็ดเหี้ยวใหม่อีกพี่น้อง โอ้ยหามันพลาดเลย ผมว่าจะมาจอมเหี้ยวฮะดูนะโอ้ย ไม่นี่ก็มันพอเฮงแล้วนะมัน หมูนะ โอ้มานี่มีแต่นกพี่น้อง เฮาสิเล่หายังนกเมื่อกินง่ายก็ กินข้าวแล้วเฮาสิมาหาเฮ็ดแหวอีกนะ มันมีนกใหญ่มีแต่นกน้อย กระเล่นพอบ่มีนกมีแต่นกน้อยนี่ มีแต่นกน้อย มาฮอด ไหแล้วไปน้อง สิไปเอาใส่เหี่ยวรถก็ เอาใส่เหี่ยวแล้วแล้วก็สิ ตำโทกินข้าวกินข้าวแล้วก็ไปหาไปหาเฮ็ดเหี่ยวต่อพี่น้อง โอ้เสียดายหมูนะ โอ้ตัวไก่ป่าพี่น้อง มาโทก็แก่มาแล้วพี่น้อง มีแต่มาโทห้าวทั้งหมด มาเอาใส่เหี่ยวอีก เหี่ยวใจไม่เท่าไปทันได้แต่งโมง เอาไปแต่งโมงอยู่เถงกินข้าวแล้วแต่งโมง เสียงนึง พี่น้องสีตามโทกินข้าวก็บัดนี้ ข้าวแล้วก็สิไป หาเฮ็ดเหี่ยวหมูต่อพี่น้องโอ้ สิได้สิได้พี่น้องเอ้ยมายามดูจะเป็นผู้ อ่าตามโทกินข้าวก็ ตำโทพี่น้องเอ้ย บ่พลาดได้กินชิ้นหมูเลย ผงสลดเซอร์ก้อนพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย ตำโทไห้ พวกธรรมศาสตร์เลย ทำมาได้ใส่ กลับมากับมาทผู้พี่น้องเอ้ย ตำมักโทพี่น้องมามามาแซ่บๆน้ำกันมานี่ เหนียวคือเก้าพี่น้องเอ้ย ข้าวไหม้พี่น้องกินข้าวไหม้ปลามันได้ แต่บ่มีปลาเมื่อแรงพี่น้องเอ้ย อ๋อปลาอ้อดานพระละสิหาการปลาแมลง ตำมักโทพี่น้องโอ้เป็นแต่แซ่บเลยนี่ มักโทไหนี่ โทอีมามามา อืม ลองมาจะค้างพี่น้องวะ อืมกดแซ่บเลยเนี่ย ตำมักโทไห ปิดมาใหม่ๆเลยเนี่ย มาทุบผู้ <coughs> ตับเขาเลยนี่ พี่น้องโอเค เอากินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หมูมันพี่น้องเอ้ยมายำเฮวหมูได้กินตำโท นะสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรขอขอบมกขอบใจผู้ที่ตามนะครับชม นะลุ้นอีกคลิปหน้าต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเพราะว่าเขา สิกินข้าวยานี่เขาสิแต่งโมงแล้วก็ไปเอ็ดเฮวหมูต่อนะ เพราะว่าเขาเห็นเฮวห้อยหมูลงมาแก่นน้ำบ่อนะ อยู่ดอนเฮวเฮานั่นละพี่น้องเอ้ย เขาสิไปหาเฮ็ดเฮวหมูก่อนบัดนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้พี่น้อง อีกคลิปหน้านี่พอกันไหมนะไปก่อนพี่น้อง